หนักกว่าเดิมอีก
โอ้
มีเลย กลับยังไงก่อน มีทางเดียวอ้อมเขา
เขาบอกว่าออกทางนี้ใกล้กว่า
แต่ขากลับไม่กี่บางคนจะออกทางนี้บางคนมันออกหลายทางแต่ขามามามาทางเดียวกันแต่ขากลับพวกกี่คน
อ่ะขออนุญาตครับขอไปเป็นอย่างสูงครับ
ค่ะในการนี้ขอเรียนเชิญท่านพ่อเมืองของเราเลยนะคะ
ขบวนใจละบัดนี้
ต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราขอเสียงปรบมือด้วยครับ
มาแล้ว
ค่ะ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้เปิดใช่ไหม
และท่านในอำเภอท่าตะเกียบครับ
ท่านว่าที่ร้อยตรียุทธภูมิจับจิตค่ะ
ปรบมือต้อนรับท่านด้วยครับ พร้อมคณะนะครับ
เขายังไม่ได้เปิดงานใช่ไหมรอผู้ว่าใช่ไหมเนี่ยไหวนั่งแล้ว
ฮะพอสิฟอด
เออ
อยากขึ้นไปนั่งกับเขาไหมอ่ะ
กลัวมันจะไปไกลไม่กลับมา
โอ้ มันบินไม่ขึ้น
กลัวไปแล้วไม่กลับมานะ
ไม่ใช่
ลูกสาวไปแล้วไปกลับหนูก็บินไม่ขึ้น
รับไปกลางนาแต่มันรัดได้เนาะไก่เนาะถ้ามาตรงเนี้ยรัดตรงป่ามันเนี่ยได้เนาะตรงบ้านเจ๊โต๊ะเนี่ย
ใช
มาตรงนั้นมั่นก็จอดรถตรงนั้นแล้วก็เดิน
จอดรถตรงนั้น ทำทางออกให้หมู่บ้านมั่งเนาะมันมันต้องวางแผนใหม่เนาะเออ
ไม่ใครกลับ
แล้วเพื่อน
มันหนักไง
ใส่เกียร์หนึ่งเบิ้ลขึ้นบนข้างทางเลย
มันหนักที่จะ
ข้างทางเลยไปกับหนูก็เลยกระโดดไปกับมันไม่งั้นป่านนี้ยังไม่ได้มา
เอาพี่เก่งไงพี่เลยไอ้นี่
ถ้านั่งกับพี่ไก่ก็มาไม่รอดเพราะพี่ไก่
ไม่ขับ
ขอเรียนเชิญท่าน
ปวดเก่งปวดแขน
ผู้อำนวยการโรงเรียนทุกท่านที่อยู่ในงานนี้ขึ้นบนเวทีด้วยนะครับ ขอเรียนเชิญครับ
มันจะขึ้นไปยืนไหวไหม มันเต็มเวทีแล้วจะขึ้นไปยืนไหวกันไหมเนี่ย ยืนข้างหน้าก็ได้
ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงเรียนทุกโรงเรียนนะครับ ที่อยู่ในสถานที่จัดงานให้เกียรติขึ้นบนเวที เพื่อ เก็บภาพอันยิ่งใหญ่